ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะ พี่เขาเรียกกินข้าว แต่ถามว่าตอนนี้ก็ยังกินไม่ได้หรอคะ พี่ต้อยมาเหรอคะพี่ตา สุดยอด พี่สาว กิจกิจกรรมที่สองเสร็จแล้ว บอกพี่สาว พี่สาวเรียกกินข้าว ดูเหงื่อ
ดี
ดี
นะ
โอ้โห
น้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
บอกที่บ้านนี้นะคะ เวลาจะกินข้าวนี้นะ ต้องเทคเข้าไปในโทรศัพท์นะคะว่า ทุกคนกินข้าวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้ำเงี้ยว
กินน้ำเงี้ยวนะคะ กินน้ำเงี้ยวแล้วก็พี่เขาทำ
นึกออกแล้ว
แกงหน่อไม้ แล้วก็ขนมจีน ขนมจีนน้ำเงี้ยว แล้วก็มี น่าจะเป็นไข่พะโล้
ไก่ย่าง
เนาะ แต่ว่า ตัวฉันก็คงจะนั่ง นั่งสักพักก่อน
อืมนั่งก่อน
เพราะว่ามันเหนื่อยไงใช่ไหมนี่มีไก่นะคะ นี่กิจกรรมที่สามของมาดามนานาก็จะดำเนินการต่อไป คือ การกิน หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว แต่ต้องพักยกนิดนึงอะค่ะ หลังจากไปหาหมอฟันมา เมื่อวานวันไหนนะ สองวันสองวันที่แล้ว โดนเข็ม ข้างละสามเข็ม สำหรับการทำฟันที่อเมริกา โอ้โห deep clean มาก deep clean มาก super clean
เพราะอะไร ข้าจะไปรู้ได้ยังไง
โอ้ยได้เหงื่อเยอะ โอเคค่ะ